สวัสดีครับผมเพื่อนพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทุกท่านนะครับกับผมช่างกันร้านโมซาวเทควันนี้เราก็คงยังอยู่กับมิกเซอร์นะครับเป็นภาคที่สองนะครับแรกเราก็นำเสนอการใช้มิกเซอร์อย่างอย่างครบถ้วนตามความสามารถของเขาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้งานนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้อ่าภาษาแต่ก่อนเราเรียกปรีโทนนะครับเข้ามาก่อนตัวนี้นะครับมีหน้าที่เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเขาเขาก็คือมิกเซอร์นะครับรุ่นก่อนก่อนก่อนที่จะเป็นแนวแนวใหญ่แนวนี้จะเป็นแนวควบคุมงานที่ใหญ่ขึ้นแต่แนวนี้เล็กลงสำหรับใช้ในตู้คาราโอเกะหรือว่าใช้ในบ้านหรือว่าในห้องประชุมก็ใช้นะครับตัวนี้ที่ผมได้มานะครับตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ เขาทำหน้าที่เขาทำหน้าที่อะไรหน้าที่ของเขาก็คือมิกเซอร์ดีๆนั่นนะครับมีอ่ามี input ใหม่นะครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้พิเศษมากนะครับมีไมค์ห้าสี่ ห้านี่ครับมีปุ่ม volume ของไมค์ควบคุมเบสข้างหลังนี่ควบคุมเบสแหลมควบคุมเสียง output นะครับเขามีปุ่ม เอ็กซ์ แอล อาร์ เลยนะครับเนี่ยออกตู้ลำโพง พี เอส สอง คู่หนึ่งแล้วก็แยก sub bass ด้วยนะครับแยก sub bass เห็นไหมครับมีปุ่มปรับความถี่แล้วก็มีปุ่มปรับเสียงอันนี้คือ sub bass คือตัดให้มันเป็น sub คือเขาทำหน้าที่ ครอส แยก sub ไปเลยใช้สำหรับงานสามตู้ได้เลยเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอันนี้ Input เห็นไหมครับมี Input Input Sound มีดีพวกอ่าพวกเสียงเพลงพวกต่างๆเข้ามาครับแล้วก็มีปลั๊กเสียบเข้าเสียบออกนะครับขนง่ายไม่เกะกะจริงๆมันเหมาะกับกับมันในบ้านในห้องประชุมหรือว่าห้องร้องคาราโอเกะปัจจุบันนี้คนซื้อบ้านก็มีห้องพักผ่อนมีปรับไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่สำหรับงานที่อ่ามีอเนกประสงค์อย่างเช่นจะเล่นกีตาร์อย่างนี้อันนี้เสียบไมค์ร้องอันนี้เสียบกีตาร์ได้ครับมีการปรับ low ปรับ high แต่เป็นปุ่มหมุนข้างในนะครับแล้วก็มีอ่ามีชุดเอฟเฟกต์ร้องด้วยนะครับเอฟเฟกต์ร้องมี delay reverb mod reverb อ่า reverb stereo มี gate อ่ามีหลายช่องนะครับมีหน้าปัด gain delay reverb นะเห็นไหมอเนกประสงค์มากๆเลยตัวนี้นะครับอ่านอกนั้นยังมีมีเบสมีแหลมนะครับ gain ปรับเสียงต่างๆมันจะมาคุมอยู่ด้วยกันนะครับอ่าอันนี้เป็น Echo นะปรับระดับ Echo ไมค์ volume อ่าปล่อยเสียงไมค์ควบคุมไมค์อีกทีหนึ่งเป็น master ของไมค์อันนี้เป็น master ของดนตรีที่เข้ามาทางนี้ master ของ music ไปดูด้านหลังด้านหลังเขาก็ต่อจาก Input ตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดของ sub bass นะครับเห็นไหมเขาแยก sub ให้อันนี้ก็เป็นกลางแหลมออกตู้ พี เอส ไปเลยอันนี้ก็ปรับยังมาปรับทุ้มแหลมข้างหลังได้อีกนะครับอันนี้ไมค์เพิ่มอีกสองตัวเห็นไหมครับเป็นไมค์ห้าตัวถ้าถ้าเราจะจัดชุดจัดชุดยังไงเอาแค่นี้สมมติว่าเราจะขับดอกสิบห้าเนี่ยมาดูตัวสมมติว่าเราจะไป ใช้ขับกับชุดดอก สิบห้า คู่หนึ่งเป็น sub bass แล้วก็ดอก พี เอส สิบ คู่หนึ่งเป็นอ่าเป็นกลางแหลมยกตัวอย่างยกตัวอย่างแล้วก็จับคู่กับ power ตัวเล็กๆ สิบห้าเนี่ยใช้ สามร้อย วัตต์ก็ขับได้นะครับหรืออ่าข้างละ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อย่างอย่างอย่างตัวนี้ถ้าตัวนี้ สองพัน สามพัน ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ท่านก็จะได้เครื่องเสียงในราคาที่ถูกแสนถูกนะครับตัวอย่างสมมติว่าท่านเซตชุดประหยัดสุดนะครับก็ท่านใช้มิกเซอร์หรือ pre ตัวนี้นะครับกับ power amp สองร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ หรือ หกร้อย วัตต์หรือ สามร้อยห้าสิบ นะครับท่านก็จะสามารถที่จะใช้งานกับลำโพงชุดนี้ได้นะครับก็คืออ่า sub bass หนึ่งตัวดอก สิบห้า หรือจะจะเป็นเป็นคู่ก็ได้แล้วก็เป็นอ่า พี เอส สิบ นิ้วนะครับกำลังดีนะครับสำหรับร้านอาหารชิลๆนะครับประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า โต๊ะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โต๊ะได้นะครับจะไว้ฟังในห้องโถงในบ้านนะครับแล้วก็เขามี option ครบนะครับที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยนะครับก็คือเขามีเอฟเฟกต์นะครับสีส้มนี่ควบคุมเอฟเฟกต์นะครับเป็นไงครับท่านจะได้เครื่องเสียงในร้านอาหารที่มีคุณภาพสูงในราคาที่ไม่ถึงหมื่นบาทนะครับเนี่ยอย่างชุดนี้นะครับชุดลำโพงสามดอกเนี่ยท่านก็จะได้เครื่องเสียงราคาประมาณ แปดพัน เก้าพัน เองนะครับเนี่ยทั้งชุดเนี่ย ทีนี้เรามาลองลองต่อสายดูนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายให้
มาดูหลังเครื่อง อันนี้เขาเป็นแจ็ค แจ็ค มีแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้ สบายนะครับ ต่อง่าย รุ่นใหม่เนี่ย แต่ก่อนไหนไหนจะแปลงมีแต่ดอกจำปาก็มีรุ่นโบราณเนี่ยจะมีแต่พวกเนี้ย พวก อาร์ ซี เอ มันวุ่นวายในการแปลงสัญญาณเข้ากับ power amp สมัยใหม่ นะครับ มันไม่ยากนะครับสมมติว่านี่เราต่อเสียงกลางเนี่ย เสียงกลางเนี่ยเราต่อออกจาก อาร์ แอล ก็ได้ ส่วนมากเพลงทุกวันนี้เป็นเป็นเพลง ดี วี ดี เป็นเพลงที่เขาแปลงไฟล์รวมกันหมด เอ็ม พี สี่ เนี่ย ซ้ายขวาออกเหมือนกันหมดเลยนะครับ เอ็ม พี สี่ เนี่ย เนี่ยแล้วก็มาเข้า Input เลยนะ เห็นไหมครับ Input Input A เนี่ย เราเอาเป็น อ่า เป็นกลางแหลม นะครับ กลางแหลม นะครับ อ่า ตัวนี้ output นะครับ output sound output เนี่ย ออกจากรูไหนก็ได้ ซ้ายขวาก็ได้ แล้วมาเข้า อ่า A เป็นกลางแหลมนะครับ ทีนี้ ผมจะแยก sub bass ไว้ที่ขวานะครับ สมมติว่า ตามนิสัยจริงๆมัน sub bass ผมจะเอาไว้ซ้ายนะครับ อ่า output อ่า ไปเข้า output B เห็นไหมครับ มาเข้า output B นี่ครับ ต่อกันง่ายๆแบบนี้ เอาแบบนี้เพื่อไม่ให้มันสลับกัน เอา เอากลางแหลมไว้ขวานะครับ นี่ ต่อให้ได้ เอากลางแหลมไว้ขวา เนี่ยมันจะได้อย่างนี้นะครับได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้ ทีนี้ เสร็จแล้วท่านก็ อ่า สาย สายสัญญาณเสียง มาจากคอมพิวเตอร์ นะครับ ก็เสียบเข้าเลย input input ตัวไหนก็ได้นะครับมันเชื่อมกันหมดนะครับ ขาวแดงเสียบไปเลยนะครับนะครับเท่านี้ gain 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 เรายังไม่ต้องปรับนะครับหรือตามที่เราเรียนมาเราเราตั้ง sub bass ไว้ที่แปดสิบแล้วก็หมุนไว้เลยนะครับอันนี้มี gain gain ให้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับมีร้อยเฮิร์ตซ์ตัวว่าเราตั้งไว้ที่แปดสิบเห็นไหมครับมันก็จะเป็นบังคับเบสที่แปดสิบตัวนี้ตัวนี้ใช้ master ควบคุมนะครับเรามาดู สายนะครับสายอ่าอันนี้คือ sub bass sub bass เมื่อกี้เราไว้ที่เราไว้ที่ A นะครับเราไว้ที่ A แล้วก็ เอา sub bass เข้าไปเลยที่ A แล้วก็อันนี้ลำโพง ที เอส สิบนิ้วนะครับแล้วก็ไว้ที่ B เลยนะครับล็อกแล้วนะครับอันนี้สายลำโพงเสร็จแล้วอันนี้กลางแหลมอันนี้เบสนะครับ ก็เสียบสายไฟได้เลยอ่ามาดูด้านหลังนะครับนี่เราต่อเรียบร้อยนะครับสายไฟเสียบปลั๊กแล้วสายสัญญาณเข้าจากคอมพิวเตอร์นะครับจากคอมพิวเตอร์นะครับเสียบเรียบร้อยอันนี้อันนี้ sub bass นะครับอันนี้ sub bass เรามาเข้า sub bass เรามาเข้าซ้ายนะครับอันนี้กลางแหลมนะครับเรามาเข้าขวานะครับปุ่มพวกนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับหรือจะตั้งไว้ที่ศูนย์เดซิเบลก็ได้นะครับอันนี้ยังเหลือว่างอยู่นะครับสำหรับถ้าใครจะเอาไปเป็นคู่นะครับอ่าหรือว่าใครแยกแอมนะครับก็กลางแหลมก็เข้าสายขวาของเขาเลยแอม sub bass ก็เข้า sub bass หรือหรือตัว sub bass เนี่ยไปเข้าตู้ active เลยก็ได้นะครับมันจะแจ๋วมากนะครับถ้าใช้ตู้ active นะครับเอา sub bass เนี่ยไปเข้าตู้ active เลยนะเดี๋ยวเราอ่าสวิตช์ดูนะครับลองเปิดสวิตช์ดูนะครับอันนี้สวิตช์เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้านะครับเราลองมา test ดูนะครับอันนี้ด้านหน้าของเขานะครับก่อนจะเปิดอันนี้เราสวิตช์ตัวนี้ตัวนี้เป็นหน้าปัดนะครับแสดง gain ต่างๆนะครับเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูนะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ให้หมดก่อนนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับตั้งแต่ไมค์มาปุ่มควบคุมไมค์สามปุ่มไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่ไมค์ห้าอยู่ด้านหลังนะครับเสร็จแล้วก็มาเป็นปรับปรับเสียงเบสเสียงแหลมอันนี้ของ master นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Echo นะครับเป็น Echo นะครับ Echo อันนี้ก็เป็นก็ delay นะครับสำหรับดึงหางเสียงหรือว่าดึงลำโพงนะครับเนี่ยมันจะอยู่คู่กันแล้วก็มันจะมาสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คืออ่าปรับ Echo อ่าตัว master นะครับสามตัวนี้เป็น master นะครับมี Echo นะครับแล้วก็มีสัญญาณไมค์นะครับสัญญาณไมค์จะมาควบคุมสามตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับมันจะมันจะสัมพันธ์กันนะครับอ่า Echo มานี่ไมค์มานี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็น master นะครับ master หลักนะครับสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ศูนย์เดซิเบลหรือเราปิดไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยสัญญาณเพลงเข้ามาทีนี้ก็มาสวิตช์ สวิตช์ power ได้เลยนะครับ อ่า ปิดเสียงไว้ก่อน
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราพบกันในการทดลองเสียงในคลิปที่สามนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ